มาทำอุด้งเส้นสดชีสสามไข่ด้วยกันค่ะ อุด้งเส้นสดชีสสามไข่เนี่ย เดี๋ยวลวกเส้นเสร็จเอามาคลุกๆ ประกอบร่างใส่ไข่ก็เสร็จแล้วค่ะ ยืนยันการันตีความง่ายและความอร่อย โอ้ my god เหนื่อยอ่ะ สุกได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ อุด้งเส้นสดชีสสามไข่ วิธีการทำนะคะง่ายมากๆเลยเดี๋ยววันนี้แม่ฟ่อนจะเตรียมเป็นของสองเสิร์ฟเลยนะคะ เริ่มจากการเตรียมถ้วยกับชีสแผ่นค่ะสำหรับใครที่จะทำเส้นอุด้งสดเองนะคะ แม่ฟ่อนมีทำคลิปสอนทำเส้นอุด้งสดไปแล้วทำง่ายมากๆ ใช้วัตถุดิบน้อยมากเลย ลองไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะ เราจะฉีกชีสสไลด์นะคะ วันนี้แม่ฟ่อนใช้เป็นเชดดาร์ชีสนะ แบบนี้ฉีกเป็นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ที่เราต้องฉีกเป็นเล็กๆแบบนี้เนี่ย เพราะเราต้องการให้ชีสอะละลายแล้วเคลือบเส้นอุด้ง แล้วมันจะละลายเคลือบเส้นอุด้งตอนที่เราลวกเส้นแล้วก็เอามาคลุกเคล้าค่ะ แล้วของอีกหนึ่งถ้วยนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะบอกเลยว่าลูกๆชอบมากนะ เพราะว่าเขาได้ใช้มือน้อยๆของเขาในการฉีกชีสให้เป็นชิ้นๆ แล้วแม่ๆก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะไม่ได้ใช้มีด ไม่ต้องกลัวมีดบาด นี่ค่ะ ฉีกแบบนี้เลยต่อไปนะคะ เราจะมาใส่นมสดค่ะ ใครไม่กินนมสดสามารถเปลี่ยนเป็นนมถั่วเหลืองได้นะคะ ใส่ไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิลิตร แม่ฟ่อนใส่ สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ อ่ะ อุ๊ย อ่ะ แถมหน่อย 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 อ่า ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ซุปปลาสีเข้มปรุงรส หนึ่ง ช้อนชาต่อถ้วยนะคะ เจ้าซุปปลาสีเข้มเนี่ยสามารถปรับได้เหมือนกัน แอบเกินไปนิดนึง อ่า เป๊ะ ไม่อยากจะบอกเลยอ่ะ จะเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ เราเตรียมไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาเส้นอุด้งมาลวก พอลวกเสร็จปุ๊บ สะเด็ดน้ำ เอาเส้นลงมาคลุกกับชีสและเครื่องปรุงนมที่เราเตรียมไว้ พอเครื่องปรุงเหล่านี้ละลายเสร็จปุ๊บ โปะไข่สามอย่าง ซึ่งวันนี้เตรียมเป็นไข่ออนเซน ไข่เมนไทโกะ แล้วก็ไข่กุ้ง มาลวกเส้นด้วยกันเลยค่ะ พอเราเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลวกเส้นอุด้งสดกัน นี่ เดี๋ยวเราจะลวกเส้นอุด้งกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ ตอนนี้ของแม่ฟ่อนฟองเริ่มขึ้น เดี๋ยวรอให้เดือดสุดๆก่อน ประมาณ แปดถึงสิบห้า นาที ขึ้นอยู่กับเตาแล้วก็ความหนาของเส้นของแต่ละคนค่ะ อ่า เราสามารถใช้ตะแกรงเนี้ยนะคะ เอ่อ เอาแป้งนวลออกก่อนได้บางส่วนแบบนี้ด้วยนะ ร่อนแป้งนวลออกก่อน เดี๋ยวแม่ฟ่อนจะลวกไปพร้อมกันเลยนะคะ อุด้งเส้นสดชีสสามไข่เนี่ย เดี๋ยวลวกเส้นเสร็จเอามาคลุกๆ ประกอบร่างใส่ไข่ก็เสร็จแล้วค่ะ ยืนยันการันตีความง่ายและความอร่อย น้ำเดือดแล้วเอาลงไปลวกเลย แล้วเราก็คนบ้าง ใช้ตะเกียบหรือจะใช้ที่ตักเส้นคนก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นเขาติดกัน ฟองฟอดเลยค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ my god อ่า ถ้าฟองมันฟอดก็หรี่ไฟนะ <laughs> ทุกคน เวลาเราเทสความสุกนะคะ เราก็ คีบขึ้นมาชิม นิดนึง เหนื่อยอ่ะ สุกได้แล้ว นวดก็ต้องนวดเอง มา เดือดรอบสุดท้าย รอบนี้น่าจะได้แล้วค่ะ พอเราต้มเส้นอุด้งสดของเราเสร็จนะคะ เราก็จะเอามา สะเด็ดน้ำ แล้วก็จะตักตอนมันร้อนๆเนี่ย ลงไปคลุกกับชีสกับซอสที่เราปรุงไว้ แล้วก็ให้มันละลายและเคลือบเส้น แล้วก็จะตกแต่งด้วยสามไข่ค่ะ ถ้าเราจะทำเมนูที่เป็นใช้เส้นอุด้งเย็นนะคะ หรือเอาเส้นอุด้งไปทำอย่างอื่นต่อเนี่ย เราก็เอาเส้นอุด้งนี้ไปล้างน้ำ เป็นการหยุดความร้อนเลย ของเส้นหรือจะแช่น้ำเย็นน้ำแข็งเลยก็ได้นะคะ แต่เมนูนี้ เราต้องการให้เส้นร้อนๆทำให้ชีสละลาย เราก็เลยจะ ไม่เอาไปล้างน้ำค่ะ มาค่ะ สลัด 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 สลัดเยอะๆแบบนี้ แล้วก็ แบ่งใส่ใน ถ้วยที่เราเตรียมไว้เลย แล้วก็กะให้เท่าๆกันนะคะ คนให้ชีสละลายค่ะ แล้วก็ให้เส้นเคลือบซอส อู้ชีสเยอะไปนิดนึง ชีสครึ่งแผ่นพอนะคะ ขอปรับสูตรนะคะ ขอปรับกลางคัน เมื่อกี้ชีสเยอะไป ชิมหน่อยสิ เธอได้ไปต่อ แล้วก็ตอกไข่ ตกแต่งด้วยสามไข่ของเราเลยค่ะ ไข่ออนเซน ไข่กุ้ง แล้วก็พระเอก ไข่เมนไทโกะของเรา มันเป็นแรปที่เหนียวมากค่ะ ไม่เหนียวจริง มันเป็นแรปที่เหนียว อ่าได้แล้วค่ะ อือหือ คุณน้องค่ะ คุณน้องไม่ยอมหลุดออกมานะคะ คุณน้องเมนไทโกะของเรา เกือบแล้วค่ะ ขออีกนิดนึง จริงๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ แต่ถ้าจะให้ครบสูตรต้อง โรยสาหร่ายด้วย จะใช้สาหร่ายอะไรก็ได้ ที่มีนะคะ เป็นอัน เสร็จ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อุด้งเส้นสดชีสสามไข่ ทำง่ายมากๆเลย ลองทำกินกันดูนะคะ ฝากติดตามซีรีส์ Cooking Together ในช่องโตไปด้วยกันด้วยนะคะ อยากให้แม่ฟ่อนทำอะไรให้กิน พิมพ์คุยกันได้เลยนะ